น้องเฌอแตมเลือกตัวไหนคะ
นักเรียนนี้ค่ะ
เอาตัวนี้ค่ะ สวยเลยคะ โอ้สวยจังเลย
แค่ออกเลย
แกะออกเลยเหรอ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนให้แม่ถามแม่ก่อน ถาม โอ้แกะแล้วเหรอ
แหมพอได้ใจตัง
เดี๋ยวเดี๋ยวเราเราจ่ายตังค์ก่อนเนาะ อ่า
แต่มันสั้นน่ะตัวใหญ่น่ะลูก
ขอร้องเป็นหน่อย
ใส่บ่ได้ก็ไม่ว่าแน่
อืม ตัวตัวเออ
แต่แต่มันดีใส่ฮักลูก
เอาใส่ปิดปิดจมูกปิดจมูกปิดจมูก เอาตัวไหนเอาตัวไหนอ่ะ
ไอ้แกหนูมันนี่มันเส้นแก นี่มันเส้นแกอันนี้สวยกัน
นี่ของเต็ม
มันแก
เอาตัวนี้แหละ
อันนี้มันเส้นอันนี้มันเส้นเหมือนจะออก
อ๋อ
เออเดี๋ยวอีพวกแม่อีพวกเนี่ย
นี่ตัวเดียวกับเจ้า
เออเดี๋ยวอันนี้ดีกว่า
ตัวนี้เหรอ
มันก็ไม่ลูกเลย
อร่อยเลย
มูใส่ได้ก่อนลองลองได้เยอะก้า
แตมเอาอันนี้บอก
แต่ใส่ได้สอบตัวนี้ขนาดเลย
อันนี้มันอันนี้มันสั้นน่ะ
ตัวนี้สวยเลยเจ้า
นี่ก็ อันนี้มันเหลือกัน
เสื้อเต็มใส่สีเหลืองห้องบ่
อืม อืม
ใส่สีเหลืองเอาบ่
เป็นอะไร
เปลี่ยนอย่างนั้น
ลองลองลองใส่ลองลองได้เหรอลองได้เหรอ
เอานะอยู่ ผู้หญิงมีหลายตัวนะเนี่ย
อืม
ค่ะ
ไม่ใช่หรอก
สวยสวยสวย สีฟ้าก็สวยนะลูก อืม
เอาไป แห่แม่เอาเอาเอาจานทั้งสองตัว
ว่าแกนี่ไหนมันเอาเหมือนได้
ก่อนเดี๋ยวก่อน
เฮ้ย
ได้กี่ตัวได้สองตัวเลยคะ
เอาวางเลยนะ
เอาสีนี้เหรอเจ้า โอ้
น้องจะเอาชุดนี้ได้นะคะ อ๋อชุดนี้ก่อนนะคะ
ตัวนี้ก็น่าฮักกันเนี่ย
เออแพงของเราใส่
เต้นเต้นนั่นน่ะไปชอบแต่นั่น
อ๋อเป็นมีนะมีก็ลูก
มีมันเหมาแบบน้องซื้อเพิ่มเอา
เอา อืม เราชอบตัวนี้ขนาดเลย เอาให้แม่ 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 ให้แม่เลยเจ้า เอาให้แม่ เอาแม่ เอาแม่จ่ายตังค์ก่อน โอ้ สวยนะเนี่ย อ๋อ สวยไหมคะ สวยค่ะ
ไม่ค่ะอันนี้ใจตังเนาะ
สวยค่ะ ฮะ
อัน
เออ
นี้ อันนี้แค่หลังอ่ะ
เอาให้แม่ขึ้นมาแกะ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  แม่แกะหน่อยกะ
เอาอย่าไปทอด ใจตังก่อนใจตังก่อนกัน
นี่ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะกัน ขอบคุณค่ะกัน
แค่กัน
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะละ
ใส่ไปเลยค่ะน้องจะใส่
ใส่ใส่เลยก่อน
ใส่ถุงเลย เต็มเดี๋ยวไปเปลี่ยนเอาเปลี่ยนบ้านเอาเนาะ
น่าจะปีเอาใส่นะคะ
อืม ได้แล้วค่ะ
เดี๋ยวยายสแกนใส่
<laughs>
นี่ค่ะอ่ะ
ขอบคุณขอบคุณค่าขอบคุณค่ากันขอบคุณค่ากัน
ได้ถือเลย
เอออืม
ค่ะ
ได้แล้ว